ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีเหตุการณ์ที่ลูกเขยยิงแม่ยายค่ะ สาเหตุอ้างว่าไม่พอใจที่แม่ยายเนี่ยพยายามจะยุยงภรรยาของตัวเองที่อยู่กินกันมานาน 13 ปีให้ไปมีสามีใหม่ค่ะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เข้าไปตรวจสอบบริเวณหน้าบ้านเช่าหลังหนึ่งที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเก็บหลักฐานค่ะ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่ผู้ใช้อาวุธปืนยิงนางสาวนฤมลยิ้มแย้มอายุ 55 ปีบาดเจ็บ หน่วยกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ พยานให้การบอกว่าคนที่ก่อเหตุก็คือนายอดิศรกฐินทองอายุ 30 ปีเป็นลูกเขยของคนที่บาดเจ็บค่ะ มีการทิ้งรถส่วนตัวเอาไว้ในที่เกิดเหตุ ต่อมานายอดิศรก็ติดต่อขอมอบตัว รวมทั้งพาเจ้าหน้าที่ไปตรวจปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ เป็นอาวุธปืนขนาด.38 ทิ้งไว้ในป่าละเมาะในตอนที่หลบหนี นายอดิศรให้การบอกว่ามูลเหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงแม่ยายก็เพราะว่าบันดาลโทสะค่ะ ไม่พอใจที่แม่ยายเข้ามาสร้างความแตกแยกในครอบครัว อ้างว่ามีการยุยงให้ภรรยาที่อยู่กินกันมานาน 13 ปี มีลูกด้วยกัน 3 คน ให้เลิกกับตัวเองไปหาสามีใหม่ โดยอ้างว่าถ้ายังอยู่กับตัวเองก็จะทำให้ภรรยาและลูกอีก 3 คนลำบาก ก็เลยพาภรรยาและลูกออกจากบ้านไปเมื่อคืนนี้เดินทางไปหาภรรยาที่บ้านแม่ยายเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกัน ขอร้องให้กลับมาอยู่กินกันเหมือนเดิม แต่ว่าแม่ยายต่อว่าไล่ออกจากบ้าน ก็เลยบันดาลโทสะใช้ปืนยิงจนบาดเจ็บก่อนที่เขาจะมอบตัวค่ะ